สวัสดีครับ ท่านสมาชิกชมรมคนชอบ
โอเคครับท่านผู้ชมกับสวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับโอเคมาดูฟังท่านผู้เจริญเอาละณตอนนี้เนี่ยปิดลีกเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วตอนนี้ ruby ผม559 ruby โอ้หวานเจี๊ยบนะครับคือได้มาจากไหนเยอะขนาดนี้ก็ต้องเรียนตามตรงว่าจากกิจกรรมล้วนๆเลยนะสำหรับรถไฟนะครับอันนี้ก็ไปทำกันได้นะได้ ruby มาอันนี้70นะครับแล้วก็อีก30ก็เป็น100นะครับก็ปิดลีกได้นะครับอันนี้ก็ปิดอยู่ที่ลีก เพชร2นะครับได้มา140 ruby แล้วก็ของเดิมจาก เดือนที่แล้วนะครับคือผมไม่ได้เปิดนะ โอเคเอาล่ะทุกคนนะตอนนี้นะ คือมีการเพิ่มโอกาสมาแล้วนะครับท่านผู้ชมนะโอเคนะตอนนี้เนี่ยผมก็ยังลังเลอยู่ว่าจะเอาตัวดีหรือเปล่านะสำหรับ ทั้งตัว Power และ Denji นะครับ แล้วก็ณตอนนี้เนี่ยผมก็ต้องบอกไว้ก่อนเลยว่าคือจะว่าไงดีล่ะสำหรับตัวละครในเดือนนี้ถามว่าความเก่งเนี่ยระดับไหนนะคงต้องบอกว่าให้เก่งนะครับ แต่ว่าถามว่าโกงมากไหมก็ไม่ได้ขนาดนั้นนะถ้าเป็น tier จะตัดเกรดอะไรก็คงจะเป็นเกรด A บวกบวกนะบวกบวกเพราะอะไรนะปกติผมคิดว่าก็น่าจะ A บวกแหละนะครับบวกบวกเพราะความสามารถพรสวรรค์อย่างเดียวเลยนะคือรู้สึกว่า หลังจากที่ตัวเกมอัปเดตระบบนี้มาก็เพิ่มลูกเล่นให้กับตัวละครเพิ่มมากขึ้นนะ ก็ทำให้แลดูดีขึ้นแล้วก็เก่งขึ้นในหลายๆด้านนะครับไอ้พวกพลังชีวิตพลังโจมตีเวทหรืออัตราการใช้ skill อะไรแบบนี้เนี่ยคือคุณจะมองว่ามันเป็นตัวเลขที่เยอะพอสมควรเลยนะคือผมมองว่าก็สามารถแบบว่า ตัดสินในการโจมตีเดียวได้นะครับไม่จะเป็นเปี้ยง2เปี้ยงเนี่ยก็หายได้เลยนะ ผมก็เลยคิดว่าบางคนก็อาจ ก็ยังไม่เท่าไหร่นะสำหรับ collabo นี้เพราะว่า collabo ที่อาจจะมาภายใน collabo หน้าหรือตัวใส่มืดหน้าอาจจะเก่งกว่านี้เลยด้วยซ้ำก็ได้นะอาจไม่ใช่แค่ A บวกบวกดีไม่ดีอาจจะเป็น S บวกบวกเลยก็ได้นะครับเพราะว่า แลดูแล้วนะครับระบบพรสวรรค์เนี่ยก็น่าจะทำให้ Ranger เก่งขึ้นไม่มากก็น้อยเลยนะผมว่ายังไงก็เก่งขึ้นแน่ๆแต่ว่าจะมากจะน้อยก็ขึ้นอยู่กับ พื้นฐาน Ranger ด้วยนะครับว่าพื้นฐานเนี่ยมัน เก่งหรือโกงขนาดไหนนะแต่ถามว่าเดือนนี้เนี่ยเป็นยังไงบ้างนะสำหรับ Power เนี่ยผม enjoy นะคือไม่ใช่เดี๋ยว enjoy ไม่ใช่ ชื่นชอบนะครับเพราะว่า มันเป็นสายว่องไวที่แปลกมากแปลกกว่าตัวสายว่องไวที่ทางตัวเกมออกมาบ่อยๆนะจะเป็นสายว่องไวที่ damage กึ่งๆ support อะไรประมาณนั้นเลยนะคืออย่างเช่นตัวอย่างทายโยะอย่างเงี้ยก็เป็นตัวรี skill บวกกับ damage เข้าไปนะแถมระยะการยืนเนี่ยจะไม่มีสายว่องไวตัวไหนยืนไกลอะไรขนาดนี้นะ ไอพวกตัว collabo อย่างเงี้ย ว่องไวตีไว300ประมาณ300จุดนะครับท่านผู้ชมนะ ตัวทายกไม่ถึง300ด้วยซ้ำเนี่ยมัน 90 จุดนะครับ แต่ตัว power เนี่ยมันซัดมา 400 จุด ผมก็เลย เฮ้ยทางตัวเกมเพิ่มลูกเล่นสายว่องไวใหม่อะไรหรือเปล่านะ คือ ควรทำสายว่องไวที่มันควรจะเป็นจริง ๆ นะครับเพราะว่าช่วงก่อนๆเนี่ยคือทางตัวเกมก็เน้นแต่สายไหวพริบหรือไม่ก็สายพลังเป็นซะส่วนมากเลยนะ คือเอาไปเอามาสายว่องไวผมเนี่ยแทบจะไม่มีที่ยืนในสังคมเลยด้วยซ้ำนะครับโอ้โหณตอนนี้เครียดเกินอย่างเยอะนะครับเกินซะยาวเลยนะก็แค่พูดถึงตัวละครในเดือนนี้ว่าเป็นยังไงบ้างเอาละผู้ชมณตอนนี้ผมจะเปิดตู้นี้แล้วกันนะเพราะว่าเห็นดาบตัวดาบของอากินะครับไม่ใช่อากิอาคินะครับ ดาบของอาคินะครับ สรุปมันชื่ออากิ อาคิใช่ไหม โอเคอาคิเนาะโอ้แล้วก็ติดเรียกอากิอากิตลอดเลยนะครับโอเคสำหรับดาบของอาคินะครับ ก็มันเป็นเพิ่มความเสียหาย N% นะครับท่านผู้ชมนะผมก็เลยเอ้ยน่าสนใจว่ะถ้าให้ติดกับบาร็อกก็น่าจะวู้ฮู้วิฮีเลยนะครับ เอาล่ะท่านผู้ชมไปเปิดกันเลยดีกว่า2รอบนะครับเดี๋ยวปิดลีอีกรอบหน้านะครับเราก็จะมาเปิดทะลุกันอีกรอบนะครับไปก็ขอภาวนาให้ได้แล้วกันนะส่วนตัว Ranger เนี่ยผมจะใช้ตั๋วในการตามล่าแล้วกันนะฮึบอันแรกโอ้โหนาฬิกาหัวกะโหลก อันที่2มาหน้ากากสันติ โอ้เลื่อย โอ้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 โห เฮ้ยเหนื่อยเว้ย เกียร์หมาไม่แดกนะครับ แม่งเป็นเกียร์เรียวหนานะครับท่านผู้ชมนะ โอ้ยกูละบ้านะเป็นเกียร์เรียวหนาที่แบบว่าโอ้โห สายว่องไวที่เป็นเกียร์ตกแต่งที่หมาไม่แดกมากถ้าให้หมวกมาก็น่าจะดีกว่านี้โอ้โหคาถา โอ้ไข่มุกโอ้คาถาอีกแล้ว ฮึบฮึบโอ้ติดค่าทอง โหเหี้ยเปิด2ครั้งติดแม่งไม่ออกสักรอบกูจะบ้านะครับ โหหนักหน่วงว่ะเชื่อรอบนี้หนักหน่วงมากอ๋อวิธีการนะผมคิดว่าสุ่มเป็น1ครั้ง1 2ครั้งอะไรแบบนี้อันนี้คือนับเป็นชิ้นนะครับไม่ใช่จำนวนการสุ่มนะ ก็คือ จำนวนกาชาที่เราได้นะครับ จำนวนเกียร์ที่เราได้นะครับ โอเค90 150ส่วนเรื่องอันนี้ผมมองว่า ผม100ใบอะถ้าคุณตีกันกลมๆแล้วนะเปิด100ครั้งสลับตั๋วนะ ก็ต้อง500ใบอะผมมองว่ามันเยอะไปหน่อยนะ หรือไม่ก็คุณทำสัก50 100 150แล้วก็200อย่างเงี้ย ผมมองว่าอย่างน้อยมันก็ไม่ได้เสียเยอะอะไรขนาดนั้นคือมัน ระดับแบบหลักร้อยขึ้น อันนี้เขาจะอาจจะแบบคำนวณจาก คนที่สุ่มด้วยรูบี้ด้วยนะครับ เขาอาจจะไม่ได้แบบคำนึงถึงตั๋วนะครับ แต่ถ้าเป็นตั๋วมันก็คือ500ตั๋วอะไรไงท่านผู้ชมนะครับก็เยอะไปหน่อยนะสำหรับผมนะโอเคเอาล่ะสำหรับ ID แรกก็ยังหมาไปแดกกันเหมือนเดิมนะครับโอเคเกียร์ก็ยัง ไม่ตอบโจทย์สำหรับเราเลยนะครับก็คือเปิดไม่ได้โอเคเดี๋ยวไป ID ต่อไปกันดีกว่าเนาะโอเคอะไรเดี๋ยวน่าจะไป ID หลักเลยดีกว่านะครับ ID หลักเนี่ยน่าจะแบบว่า ครบ400 ruby อยู่มั้งนะครับมาครับท่านผู้ชมมา ID หลัก400 ruby เฮ้ยแล้วตอนนี้เบาแล้วผมอ่ะ9ดาวแล้วนะครับโอเคมีเกียร์โดนแน่นอนก็จริงนะแต่ว่ามันเป็นเกียร์โดนแน่นอนของ ธาตุน้ำนะครับท่านผู้ชมนะคือต้องการที่เป็นธาตุแสงจริงๆแล้วนะครับเอาล่ะถ้าได้มาเดี๋ยวผมก็โยกย้ายเกียร์จากตัวบอลล็อกไปใส่กับตัว บอสคนนอกรีดอยู่ดีนะครับท่านผู้ชมแต่ก่อนอื่นเลย เอาให้ได้ก่อนนะครับซึ่งเดี๋ยวไอ้ที่หลักเนี่ยผมก็คงจะมารีวิวตัว power กันอีกเช่นเคยนะแต่ว่าเสียดายนะครับที่ผมเปิดได้แค่ตัวเดียวนะคือไปออกอะไรตัวอาคิออกโคเดมิที่เป็นแบบว่าแม่งตัวหมาไม่แดกนะซึ่งเป็นตัวที่ผมไม่ได้อยากจะได้นะครับเฮ้ยแล้วก็น้อยใจโอเคไปการเปิดครั้งแรกก็ขอให้ได้ขอให้โดนเลยนะครับปุ๊บ ไม้คาถากายสิทธิ์รองเท้าโอ้โหมีรถแร่ด้วยมีพลังโจมตีเวท ฮึบโอ้โห ฮึบ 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 ได้รองเท้ามาเป็นรองเท้าของเดนจินะครับแต่อันนี้เป็นเกียร์ช่องกลางนะแปลกว่ะ <laughs> แปลกว่ะท่านผู้ชมนะเกียร์ช่องกลางที่มีพลังโจมตีเวทด้วยนะครับผมคิดว่าอาจจะเป็นแบบพวกพลังชีวิตซะอีกนะโอเคแต่มันมีรถแรกไงท่านผู้ชมนะมาขออีกสักรอบแล้วกันนะฮึบโอ้โหเหรียญในความกล้าขอดาบ อาคิ ไม่กายสิทธิ์อีกแล้วดาบของอาคิ โอ้โหแซ่กางเกง โอ้โหจบเลยท่านผู้ชมนะ400 ruby ที่ผมเปิดมาแม่งไม่มีประโยชน์เลยอ่ะโอ้ <sighs> เอาล่ะโอเคเดี๋ยวเปิดตามล่าเดจินิดนึงนะเผื่อได้ฮึบ ไหลถาดโอ้โห กาจะบู้เลยอ่ะโอเค เอาล่ะท่านผู้ชม น้อยใจในโชคชะตาเหลือเกินนะโอเคหวังว่าน่าจะแบบได้เกียร์โดนแน่นอนซะอีกนะแต่สุดท้ายก็ล้มเหลวเลยว่ะเอาล่ะเดี๋ยวตัว power เดี๋ยวผมค่อยมารีวิวแล้วกันนะก็หลังจากที่เปิดได้ก็ไป test ระบบกันอยู่นานนะว่าเป็นยังไงบ้างนะก็คือตามที่ผมบอกผมแปลกใจมากที่เป็นสายว่องไวที่มายืนไกลตั้ง400จุดเลยนะทำไมแบบเอ้ย <laughs> มันเน้นแบบ damage เปรี้ยงปร้างอ่ะเหมือนกับตัวเมงูมินเลยนะครับแต่ว่าเรื่อง damage ก็คงจะไม่เท่าเมงูมินแต่ว่ามี combo ไง อันนี้ถือว่าดีมากนะถ้าตัวบากินะครับมันออกตัวมาเป็นแบบนี้ยืนที่400จุดแบบนี้ผมมองว่าปัจจุบันนี้ผมก็ยังจะใช้มันอยู่นะครับ โอเคเดี๋ยวไป ID ต่อไปดีกว่านะครับโอเคครับท่านผู้ชมมา ID 80 บาทแจ้งเกิดโอเคแล้วตอนนี้เนี่ยจะบอกว่ายังไงดีคือ ผมไปแอบเปิดมานะครับท่านผู้ชมคือหลังไมค์อ่ะคือเราก็ได้ตั๋วมาแล้วก็แบบ เชื่อตั๋วกาชาในมือมันร้อนซะเหลือเกินนะโอเคก็ได้เดนจิมาด้วยนะโอเคเดี๋ยวค่อยไปรีวิวกันละกันนะครับโอเคก็รอบนี้ก็ได้ตัวละครตามที่ต้องการอยู่นะ ผมคิดว่าก็คงได้ตัวละครครบพอสมควรแต่ว่าการที่มีกบปั้นไม่ปั้นเนี่ยก็ต้องว่ากันอีกเรื่องนะคือดีหลักเนี่ยผมได้อาคิมานะซึ่งอาคิเนี่ยก็เป็นตัวรองที่ทุกคนก็ให้ความสนใจพอสมควรนะคือเขามีทะลุมาตะด้วยนะครับแต่ติดอย่างเดียวคือความสามารถที่ไม่เป็นเพิ่มแร่ 1,000 หน่วยเท่านั้นเองนะมันเป็นเพิ่มแร่300 หน่วยนะครับท่านผู้ชมนะโอเคเอาล่ะณตอนนี้เดี๋ยวมาเปิดกาชา ID 80 บาทของเราดีกว่านะครับโอเค ID 80 บาทเนี่ยผมก็คงจะยังเปิดเกียร์กันเหมือนเดิมนะคือณตอนนี้เนี่ยผมขาดแค่เกียร์ช่องตกแต่งนะครับคือต้องการให้ติดกับตัวเดนจินะครับคือตามที่คุณเห็นเลยเดนจิของผมแม่งยังติดเป็นตัวเข็มขัดอมตะนะครับเข็มขัดอมตะก็ต้องบอกตามตรงว่ามีแค่ จะว่าไงดีค่า status ที่ลดแร่นะครับที่ดูดีนะครับนอกนั้นไม่มีอะไรเลยมาขอแล้วกันฮึบโอ้โหแหวนสายฟ้าส่วนดาบของอาคิเนี่ย ถามว่าอยากได้ไหม ก็ได้นะติดกับตัว บาวไก่ทองอย่างเงี้ย อันนี้ไม่แย่นะครับโอ้โหโอ้โห โอ้โห เชี่ยเชี่ยบูมเมอแรง เชี่ยบูมเมอแรง บูมเมอแรงมันออกทีๆแล้วอะท่านผู้ชมมา เช้าวันอาทิตย์ที่สดใสของผมมันคงจะดำมืดเลยนะโอ้โหเราลงเตียบอันนี้ได้ โอ้โห โอ้โหดาบนะแต่เป็นดาบคริสตัลนะ <laughs> รองเท้าฟีนิกซ์ โอ้โหโค้ด เรียบร้อยฮะ ไม่ได้อะไรเลยนะครับท่านผู้ชม400 ruby ที่ผมเก็บสะสมมานะคือมันเปล่าประโยชน์ไปเลยวะ เอาล่ะท่านผู้ชมสำหรับใครที่เปิดอยู่ก็ดูความเกลือผมไว้เป็นตัวอย่างแล้วกันนะ เลือกจังหวะและจากโคนให้ดีแล้วกันนะในการที่จะเลือกเปิดนะครับท่านผู้ชม โอเคเอาล่ะเดี๋ยวเราไป ID สุดท้ายกันดีกว่านะครับก็คือ ID บากิของเรานั่นเองนะไป เอาล่ะทุกคนมา ID บากิของเรานะก็เมื่อกี้ก็ใช้เวลา ในการเก็บ ruby พอสมควรคือ <laughs> ไปอัพตัวละครเพื่อเอา ruby 5 ruby นะครับโอเคนะตอนนี้เนี่ยครบ400 ruby แล้วนะเอาล่ะสำหรับ ID นี้ก็คงจะเป็นเกียร์เหมือนเดิมนะคือต้องบอกก่อนเลยว่าเกียร์โดนแน่นอน ID นี้เนี่ยคือส่วนมากเนี่ยก็เป็นเกียร์แบบสายท่าต่างๆนะตรงมั่งไม่ตรงบ้างก็ตีได้กับตัวบาล็อกหรือไม่ก็ตัวบอสคนนอกรีดนะแต่วันนี้ก็ขออนุญาตนะขอดาบสักทีเถอะ อย่างน้อยก็ขอสัก ID นะอย่างน้อยได้สักหนึ่ง ID เนี่ยผมก็รู้สึกว่าวู้ฮู้วิฮีแล้วนะอย่างน้อยก็แบบ ได้ใจนะได้ใจฮึบโอ้โหเหรียญความกล้าหาญโค้ดอีกแล้ว เข็มขัดอมตะเอาอีกแล้วนะ โอ้โห เชื่อทุกคนดูสิดูความเน่าของกาชาสิวะ ไม่ตบไม่ตีไม่ดีขึ้นเลยเนี่ยดูทรงแล้วนะสำหรับตู้กาชาตอนเช้าเนี่ย โอเค เฮ้ยใครที่จะเปิดกาชาตอนเช้าเนี่ย โลกการปกป้องคิดไว้เลยว่าไปเปิดช่วงอื่นจะดีกว่านะ ดูสิ โอ้รองเท้าเตียวหุย เละนะครับท่านผู้ชมนะคือเละแบบไม่มีที่ชิ้นดีเลยนะเปิดมา4 ID นะ ID ละ200 รูบี้นะครับท่านผู้ชมนะ เละทุก ID กูจะบ้านะครับโอ้ เอาล่ะก็ถือว่าเป็นการเริ่มต้นเดือนที่เขาก็จะ พูดได้เลยว่าหัวคุยนะครับ <laughs> เอาล่ะ สำหรับการเปิดกาชาก็ประมาณเท่านี้แล้วกันนะท่านผู้ชมนะเปิดกาชาเกียร์กันแบบเน่าๆกันไปเลยนะสำหรับ ต้อนรับตอนเช้านะครับโอเคสำหรับใครเปิดกาชานะก็อย่าเปิดในช่วงนี้ก่อนนะก็หาช่วงเวลาเปิดดีแล้วกันนะครับท่านผู้ชมนะสำหรับใครที่เปิดกาชาอยู่ก็ขอให้เปิดได้ตามที่ต้องการทุกคนเลยนะครับโอเคสำหรับคลิปวิดีโอนี้เอาไว้ประมาณเท่านี้กันก่อนแล้วกันได้เราไปเจอกันในคลิปรีวิวตัว Power นะครับแล้วก็ตัวเดนจินะครับโอเค ID นี้ก็บ๊ายบายครับผม